Matcha Green Tea กลไกปกป้องสมอง ลดการอักเสบ และเสริมการทำงานประสาท ลองมองที่ภาพนี้ไปด้วยกันนะครับ ตรงกลางคือ Matcha Green Tea พร้อมสารเด่น E G C G ที่ลูกศรพุ่งลงสู่สมอง เริ่มจากด้านซ้ายของภาพ จะเห็นคำว่า Inhibited gene expression มัทฉะไปกดการทำงานของยีนสำคัญอย่าง F A S S C D หนึ่ง และ S R E B P หนึ่ง ผลลัพธ์คือร่างกายขับกรดไขมันอิสระออกทางอุจจาระมากขึ้น เหมือนเปิดทางให้น้ำหนักเบาลง ลดภาระการสะสมไขมันส่วนเกิน เลื่อนสายตามาด้านขวาของภาพ คุณจะเห็นหัวข้อ Improved lipid metabolism ลูกศรลงชี้ว่า L D L และ Triglyceride ลดลง ในขณะที่ H D L เพิ่มขึ้น นี่คือการจัดสมดุลไขมันในเลือด ที่ช่วยให้สมองและหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น ไปต่อกันที่มุมล่างซ้าย กล่องที่เขียนว่า Reduced neuroinflammation ในสมองส่วน hypothalamic ARC จะเห็นภาพ microglia ทั้งที่พักและถูกกระตุ้น มัทฉะช่วยลดการกระตุ้น microglia ลดการหลั่งสารก่อการอักเสบ และปิดสวิตช์สัญญาณ เจ เค ทู Step ทรี เหมือนกับการดับไฟเล็กๆ ที่กำลังลุกลามในสมอง และสุดท้าย มุมล่างขวาของภาพ Improve Synaptic Plasticity นี่คือหัวใจของการเรียนรู้และความจำ มัทฉะเข้าไปปรับเส้นทางสัญญาณ I R S Act และ E R K C R E B B D N F ให้สมดุล ช่วยให้การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทแข็งแรงขึ้น สมองจึงยืดหยุ่น รับข้อมูลใหม่ๆ ได้ดีกว่าเดิม เมื่อมองรวมทั้งภาพ เราจะเห็นว่ามัทฉะเขียวไม่ได้เป็นเพียงแค่ชา แต่คือเครื่องมือปรับสมดุลระดับยีน ไขมัน การอักเสบ และการเชื่อมต่อของสมองอย่างปราณีต ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อให้เราเข้าใจทิศทางชีววิทยานะครับ ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะบุคคล หากคิดจะใช้สมุนไพรหรืออาหารเสริม ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าคุณชอบการเล่าแบบนั่งดูภาพไป ฟังกลไกไปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลยครับ เราจะพาไปเจาะลึกความลับของธรรมชาติอีกมากมาย